สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเช้านี้ที่ศรีเชียงใหม่หนองคาย นี่ บรรยากาศตอนนี้ครับ นี่ครับยามมื้อเช้า แดดนอนครับ โอ้ย นี่เดี๋ยวทีมงานก็สิตั้งเวทีแล้วพี่น้อง นี่ มันสิพาตั้งแต่เช้าแต่เช้าครับมันแล้วมันทั่ว อ้าว ผู้ใดมานั่งกันนี่บัดเนี่ย อ้าวสวัสดีก้องสมุทร คือบ่รับบ่นอน
ก็
เป็นไงบรรยากาศพักแรมคืนแรก ในรอบ เดือนหลาย
คือหนาวครับ
<coughs> พักแรมหน้างาน อ้าวป้าก็ถามนี่เด้อคือผมบ่บอกถามก็ได้แต่ถามแต่ผ้าห่มกับบ่มีกัน เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจังไหนพาแวะซื้อผ้าห่มหน่อยผืนหนึงโอเคบ่
ได้ครับ
สลับไปสอยดาวเอา รับอยู่บ่ล่ะ
หลับอยู่แล้วก็ตื่นมาหูเมื่อนิดนึง
ย่านบ่ผมพี่น้องนอนตัวนี้
บ่หลับครับเพียงแค่ว่ามัน หนาว
ไปนอนน่ะจะนอนนอนน่ะพักผ่อนน่ะแดดแดดน่ะนอนจอยมันสิเมื่อยมันสิเพลียเด้
เอาผ้าเข้ามาพัน
โอ้ยตะลุตน
ใส่กางเกงแขนขายาว
ตะลุตน เดี๋ยวแวะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาแวะซื้อผ้าห่มผืนหน่อยหนึง เป็นไง ฝันดีบ่
โอ้ก็
ได้ฝันได้หยังบ่
ฝันดีอยู่ครับ
เห็นเลขเห็นหยังบ่
บ่ครับเพียงแค่ว่าฝัน
มื้อหวยออกแล้วนี่
มื้อหวยออกบ่
บ่ได้16ตัวมื้อนี้15วาเลนไทน์วาเลนเทยได้ดอกมงดอกไม้ของเขาอยู่บ่นี่
บ่ครับ เป็นคนบ่อันนี้ ไม่ค่อยอินกับความรักเท่าไหร่
คุณแล้ว
แต่ก่อนอาจจะเห่อหน่อยแต่ว่า
โอ้ยเนาะ
วันนี้พอเข้า23 24ปุ๊บบ่ได้ว่าเจ้าของเขาหรอกครับ
ว่าคือเจ้าของเขานี่พ่อสิว่าเฒ่าเฒ่าคนบ่
เพียงแค่ว่าเฮาเพียงแค่ว่าแบบมันมีอะไรที่ต้องโฟกัสอีกหลายอย่างพี่น้อง
โอ้ยเอาไงโฟกัสเงินค้ำก่อนมันหาเงินหาค้ำก่อน
แม่นหาเงินหาข้ามก่อนเรื่องอันนั้นไว้ที่หลัง เอาไว้มองค้างค้างเอา
ได้จะคลิปแล้วนี่ เขาบอกว่ากล้อง100คลิปได้บ่ว่าสัตว์ได้ผมบอกแค่เมื่อเดือน15ต้นไทยสัก10คลิปพี่น้องเตรียมตัวโปรดติดตาม วันเดียว10คลิปรวดเถอะเบิ่ง จะทายเธอให้พี่น้องเบิ่งตัวบรรยากาศ พ่อก็บอกบ่ให้เก่งหน่อยบอกคือพ่อก็ได้
แต่ว่าก็นี่เด้ ก็บรรยากาศก็ดีเด้ครับ
เอากระทายกับพี่น้องเบิ่งตัวไอ้พ่อแม่เพิ่นกำลังคือได้ยินข่าวว่าผู้ติดตามเพิ่มพรวดขึ้นเลย3,000แล้วว่าตอนนี้บ่
3,000ตอนแรก2,000 กว่าแต่นี่ก็ขึ้นมา
นั่น ถ่ายตัวถ่ายพ่อแม่เบิ่งอย่างน้อยจักมื้อละคลิปสองคลิปโปรโมทพี่น้องตัวก็ทำกันบ้านตัวไปเบิ่งป้ายทางหน้าก็ได้ตัว มื้อนี้120มาเล่นขอนแก่นนี่บ่ทำบ่แม่นมาเล่นหนองคายนี่ว่าพี่น้องชาวลาวมาลุ้นเด้
เนี่ยนะก็บ่ถือมาฮอดโลกกับลาวเด้
แม่นพี่น้องลาวข้ามมาหลายเด้
ก็ถึงของแล้ว
เขาก็ต้องโปรโมทพวกนั้นให้เพิ่นตัววัดว่าวัดโนนสงงสง่าเว้าไป คืนนี้พี่น้องนี่บัตรราคา120 บาทหางบัตรนี่มีลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยพี่น้องตู้ยงตู้เย็นมันได้จะฟ้าวติ่มนะพี่น้องมาร่างใจป้าไปทายพี่น้องเบิ่งตัวจักหน่อยตัวก่อนเพิ่นสิเปิดเพลงเบิดมือมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวผมแนะนำเพิ่นครับสอนเพิ่น แนะนำในหยังกันไปแล้วเนาะนี่ <coughs> นี่ครับสถานที่ มื้อนี้ครับพอดีพี่น้องบ่น้อยบ่ใหญ่ พอดี นี่ครับ บรรยากาศในมื้อเช้าทีมงานเท่ากัน พากันนอนพากันพักผ่อน รถบัสถึงมาฮอดประมาณ ตี 3กว่าๆนี่ครับ นี่ครับสถานที่ นี่เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมองบรรยากาศ บริเวณในวัดครับ คือเปิดดังเนี่ยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยคนน้อย เอายังอยู่อยู่เตี่ย FC ถามหาหลายอยู่ยังอยู่อยู่เตี่ย สโลแกนเป็นอย่างคือยังอยู่อยู่
ไม่มีที่ไป ไม่มีที่ไป
บอกพี่น้องยังอยู่อยู่
ครับยังอยู่ครับพอมามีหมองไปครับได้อยู่
สภาพวันนี้เพิ่นแต่งตัวรอสาวลาวสิขามาตัวมาเนี่ย โอ้ย
เออธรรมดาเนาะ
เคยมีความหลังเคยมีความหลังอยู่หนองคายป่ะเนี่ยเคยป่ะ
หลายเทียอยู่
หลายเทื่อ เป็นอย่างลักตู้บริจาค
บ่
ลักเงินวัด
เออ เล่นของนอก
เล่นของนอก
ใช่
โอ้ย
เอาอีดีตัวนะเราชอบของนอก
โอ้ย เอาเดี๋ยวมันนี่คอยคิด ผู้ว่าเล่นที่วัดยังเนี่ย
วัดอย่าง
วัดยัง
ลืมแล้ว
เอาบอกพี่น้องว่ายังอยู่อยู่เด้อ
ครับ
ยังอยู่อยู่เนาะ
ครับเพราะว่ายังไม่มีที่ไปครับ
สู้ๆ
มีที่ไปเมื่อใดก็บ่เห็นหรอกครับ
สู้ๆวงหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นรับเยอะละหาคน
บ่ไปครับ รับตัวได้ก็บ่ไป
ซียูสู่ทั้งนี้เห็นบ่
แม่นครับ
สิเป็นผู้เบิกรุ่นแรกเตี๋ย
แม่นครับ ผมเป็นอยากเป็นรุ่นแรก
อ๋อแล้วก็รุ่นสุดท้ายเตี๋ย เอาสู้ๆสู้ๆไป
โอเคครับ
นี่พี่น้อง ทีมงานเฮาครับ หากินข้าวกินน้ำตัวบัดเนี่ย นี่ครับ นี่พี่น้องบรรยากาศในเมื่อเช้าตอนนี้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ นี่พี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ ที่วัดป่าโนน วัดโนนสง่า ตำบลพานพร้าวนะพี่น้องเนาะ อำเภอศรีเชียงใหม่พี่น้อง จังหวัดหนองคาย ถือว่าเป็นงานใหญ่พี่น้อง หมอลำกับบ่มีเพิ่นว่าสักพัก 5-6 ปีแล้วพี่น้อง ที่ว่าเอาลำเพลินโชว์มาประเดิมแหกหมานพี่น้อง ใส่งานบุญเพิ่นเนาะ บุญผะเหวดพี่น้อง นี่ นี่ ลิขสิทธิ์บ่เนาะ นี่พี่น้องเด้อ นี่ครับ วัดโนนสง่าครับพี่น้อง บัตร 120 ปูกระเบื้อง หน้าศาลาการเปรียญนี่ บุญผะเหวดพี่น้อง เนี่ย ราคาบัตร 120 บาทพี่น้อง หางบัตร มีตู้ มีรางวัลตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจกันบริเวณภายในงาน เดี๋ยวมื้อนี้สิอัปเดตพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลย ทางนี้สาวลาว สาว โอ้ย สาวหนองคายสวย สวย สาธุปู่นำครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง อันนี้บรรยากาศทั้งหน้างานทั้งหยังเนาะ นี่ครับ หน้าของท่าทั้งหน้า สะดวกสบาย เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเนาะ ยังไงกับวันนี้มาให้กำลังใจกันหลายๆ เด้อ มาให้กำลังใจกันหลายๆ ครับ วัดโนนสง่า ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย บัตรราคา 120 บาท คืนนี้พบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มวง สอดแจ้ง สอดแจ้งนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ